ลูกน้องเราอยู่ข้างหน้า
เดี๋ยวเทียนจะเลิกอ่ะโอ้ยเทียน
จะเลิกอยู่ไหน
ยังไม่อยู่ยังไม่มายังไม่มา
ออกมาสองอีกคนนึง
การฝึกแก้ปัญหาการแจกจ่าย หลักสูตรการจัดงานส่งกำลังบำรุงชั้นสูงรุ่นที่ 68 นำเสนอแผนการแจกจ่ายรถยนต์พยาบาลขับเคลื่อน 4 ล้อจำนวน 50 คัน ให้แก่หน่วยต่างๆของกองทัพบก ตามนโยบายการพัฒนาศักยภาพด้านการส่งกำลังบำรุงของกองทัพบกในปัจจุบัน รวมทั้งเหตุผลและความจำเป็นในการจัดหารถยนต์พยาบาลใหม่ เกณฑ์ในการพิจารณาแจกจ่าย รายละเอียดบัญชีการแจกจ่ายรถยนต์พยาบาลตามกลุ่มหน่วย เหตุผลเชิงยุทธศาสตร์เพิ่มเติม ตลอดจนข้อเสนอเพื่อการอนุมัติและแนวทางการดำเนินการต่อไป อนุมัติหลักการ 1. ทดแทนยานพาหนะประเภทเดียวกันที่มีอายุการใช้งานตั้งแต่ 25 ปีขึ้นไป 2. หน่วยขาดอัตรา และยังไม่ได้รับการแจกจ่ายยานพาหนะ 3. หน่วยที่ได้ภารกิจเพิ่มเติม เช่น ภารกิจป้องกันประเทศ ภารกิจรักษาความปลอดภัย หรือภารกิจในกรณีพื้นที่สำคัญ เหตุผลและความจำเป็นในการจัดหายานพาหนะใหม่ กองทัพบกมีความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องจัดหารถยนต์พยาบาลขับเคลื่อน4ล้อรุ่นใหม่ เพื่อใช้ในการปฏิบัติภารกิจตามที่ได้รับมอบหมายอย่างมีประสิทธิภาพ ประการแรก ทดแทนยานพาหนะเดิม รถพยาบาลในปัจจุบันมีอายุการใช้งานประมาณ 15-20 ปี และแม้จะพยายามซ่อมบำรุงก็ไม่คุ้มค่าอีกต่อไป ความเก่าและการสึกหรอทำให้เสี่ยงต่อการขัดข้องระหว่างปฏิบัติภารกิจ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อชีวิตของกำลังพล และผู้ป่วยฉุกเฉินที่ต้องรับการเคลื่อนย้ายโดยเร่งด่วน ประการที่ 2 สภาพแวดล้อมการปฏิบัติงานของกองทัพบกในปัจจุบัน ทั้งภารกิจชายแดน และการช่วยเหลือประชาชนในถิ่นทุรกันดารล้วนต้องการรถพยาบาลขับเคลื่อน4ล้อที่สามารถเข้าถึงพื้นที่ทุรกันดารได้ เพื่อให้การช่วยเหลือผู้เจ็บป่วยได้อย่างรวดเร็ว ปลอดภัย และต่อเนื่อง ประการที่ 3 การจัดหารถยนต์พยาบาลขับเคลื่อน4ล้อใหม่ สอดคล้องกับนโยบายของกองทัพบกในการยกระดับขีดความสามารถด้านยุทธบริการ และการส่งกำลังบำรุง โดยตั้งแต่ปีงบประมาณ 2559 เป็นต้นมา กองทัพบกได้ดำเนินโครงการจัดหาปรับปรุงยานพาหนะสำหรับหน่วยต่างๆ อย่างต่อเนื่อง ซึ่งรวมถึงโครงการจัดหารถยนต์พยาบาลทางยุทธวิธี รุ่นใหม่ล่าสุดนี้ด้วย แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการทยอยปรับปรุง ยานพาหนะสายแพทย์ของกองทัพ ความสำเร็จของการจัดหาดังกล่าวทำให้เรามีความพร้อมที่จะจัดหาเพิ่มเติมอีก 50 คัน เพื่อให้ครอบคลุมหน่วยที่ยังขาดแคลน ดังนั้นจึงมีเหตุผลรองรับทางด้านความจำเป็นทางภารกิจและนโยบายของกองทัพบกอย่างชัดเจน เกณฑ์การพิจารณาการแจกจ่ายรถยนต์พยาบาลใหม่จำนวน 50 คันนี้ จะดำเนินการตามหลักเกณฑ์ และระเบียบปฏิบัติของกองทัพบก ตลอดจนเป็นไปตามนโยบายคำสั่งของผู้บัญชาการทหารบกที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อทุกหน่วยที่ได้รับการสนับสนุน ในการพิจารณาจัดสรรขอสรุปเกณฑ์สำคัญที่ใช้พิจารณาดังนี้ ความจำเป็นตามภารกิจและพื้นที่ปฏิบัติงาน หน่วยที่มีภารกิจทางยุทธการในพื้นที่เสี่ยงภัย หรือถิ่นทุรกันดารจะได้รับการพิจารณาเป็นลำดับแรก เพราะมีโอกาสเกิดเหตุฉุกเฉินสูง และต้องการรถพยาบาลที่มีสมรรถนะสูง เพื่อเข้าพื้นที่ได้อย่างทันท่วงที สภาพและจำนวนยานพาหนะที่มีอยู่ หน่วยใดที่ไม่มีรถพยาบาลประจำการอยู่เลย หรือมีแต่สภาพชำรุดและล้าสมัย จะได้รับการจัดสรรก่อน หน่วยที่ยังพอมีใช้งานอยู่ได้ ทั้งนี้เพื่อให้ทุกหน่วยมีขีดความสามารถพื้นฐาน ด้านการแพทย์เท่าเทียมตามอัตราที่ควรจะเป็น หลักอัตราจัดและระดับหน่วย การแจกจ่ายจะพิจารณาตามระดับหน่วย และอัตราการจัดกำลัง เช่น หน่วยระดับกองพล หรือกองพันที่ควรมีรถพยาบาลประจำการตามอัตราการจัด หากที่ผ่านมายังไม่เคยได้รับการจัดสรร ก็จะจัดให้ครบตามอัตราที่กำหนดไว้ในระเบียบที่เกี่ยวข้อง นโยบายผู้บังคับบัญชา และเหตุผลประกอบอื่น ๆ หากมีข้อสั่งการ หรือแนวนโยบายจากผู้บังคับบัญชาระดับสูง ที่ให้ความสำคัญกับพื้นที่ หรือภารกิจใดเป็นพิเศษ ก็จะนำมาประกอบการพิจารณา เช่น การเสริมสร้างศักยภาพของหน่วยชายแดนภาคใต้ หรือการสนับสนุนการช่วยเหลือประชาชนช่วงภัยพิบัติเป็นต้น เกณฑ์เหล่านี้จะถูกนำมาพิจารณาร่วมกันอย่างสมดุล เพื่อให้การแจกจ่ายเป็นไปอย่างมีหลักการ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่หน่วยที่ได้รับ โดยหน่วยกรมการขนส่งทหารบกจะดำเนินการตามระเบียบ เหตุผลความจำเป็น ความเพียงพอของหน่วย ความเร่งด่วนในสถานการณ์ต่างๆ โดยความเหมาะสม และเกิดประสิทธิภาพในการปฏิบัติภารกิจของหน่วยนั้น กลุ่มที่ 1 หน่วยปฏิบัติการชายแดนและพื้นที่ธุรกันดารจัดสรรจำนวน 14 คัน ให้แก่หน่วยที่ปฏิบัติงานตามแนวชายแดน และพื้นที่ห่างไกล อาทิ หน่วยเฉพาะกิจและกองกำลังในพื้นที่ชายแดนด้านตะวันตกและตะวันออก เช่น กองกำลังสุรศรี กองกำลังนเรศวร กองกำลังผาเมือง เป็นต้น ตลอดจนหน่วยในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่ละหน่วยเหล่านี้มักปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ภูมิประเทศที่ยากลำบาก การมีรถยนต์พยาบาลขับเคลื่อน4ล้อ จะช่วยให้สามารถลำเลียงผู้บาดเจ็บจากพื้นที่ห่างไกลได้อย่างรวดเร็ว ลดการพึ่งพิงหน่วยอื่น และเพิ่มความปลอดภัยของกำลังพล กลุ่มที่ 2 หน่วยแพทย์ และโรงพยาบาลสนาม หรือโรงพยาบาลค่าย จัดสรรจำนวน 20 คัน ให้แก่หน่วยแพทย์ทหาร และโรงพยาบาลของกองทัพบก โดยเน้นที่โรงพยาบาลค่าย ในจังหวัดชายแดน หรือพื้นที่ชนบทห่างไกล รถพยาบาลใหม่จะช่วยเสริมศักยภาพในการรับส่งผู้ป่วย ระหว่างจุดเกิดเหตุ และโรงพยาบาล โดยเฉพาะในกรณีเจ็บป่วยฉุกเฉิน หรืออุบัติเหตุที่เกิดกับทั้งกำลังพล และประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียง หน่วยเหล่านี้จะสามารถสนองภารกิจได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดภาระงานของโรงพยาบาลท้องถิ่น และสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่กองทัพบก กลุ่มที่ 3 หน่วยฝึกและศูนย์การเรียนรู้ต่างๆ จัดสรรจำนวน 16 คัน ให้แก่ศูนย์ฝึกทางทหาร และหน่วยการศึกษา เช่น ศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหาร หรือสนามฝึกทางยุทธวิธีขนาดใหญ่ ที่มีกำลังพลเข้ารับการฝึกจำนวนมาก กลุ่มที่ 4 หน่วยสนับสนุนพิเศษ และปฏิบัติภารกิจระหว่างประเทศ ตามบงการนี้ไม่ได้รับการจัดสรรสำหรับหน่วยสนับสนุนที่มีภารกิจเฉพาะทาง หรือมีการปฏิบัติการนอกพื้นที่หลักของกองทัพบก รองรับการปฏิบัติหน้าที่ทั้งในและต่างประเทศ เสริมภาพลักษณ์การมีส่วนร่วมของกองทัพในเวทีสากล การแบ่งกลุ่มเช่นนี้ทำให้มั่นใจได้ว่ารถยนต์พยาบาลใหม่ทั้ง 50 คัน จะกระจายไปเกือบทุกมุมของกองทัพบกทั่วประเทศ โดยหน่วยที่ได้รับรถจะครอบคลุมทุกกองทัพภาค ในสายงานพลาธิการและสายแพทย์ ทั้งนี้เหากรวมกับรถพยาบาลที่กองทัพบกเคยได้รับการสนับสนุนมาก่อนหน้านี้แล้ว จะส่งผลให้ปัจจุบันเกือบทุกหน่วยมียานพาหนะลำเลียงผู้ป่วยใช้อย่างน้อย1คันตามความเหมาะสม การมีรถพยาบาลทางยุทธวิธีเข้าสู่หน่วยจำนวนมากเช่นนี้ ถือเป็นการยกระดับมาตรฐานด้านการแพทย์ของกองทัพบกโดยรวม เหตุผลเพิ่มเติมเชิงยุทธศาสตร์ ลดความเสี่ยง ลดข่าวร้าย เพิ่มขีดความสามารถ นอกจากจะตอบสนองโจทย์ความต้องการเฉพาะหน้าของหน่วยต่างๆ ดังที่กล่าวมาแล้วนั้น ยังส่งผลดีเชิงยุทธศาสตร์ต่อกองทัพบกในภาพรวมดังนี้ ลดความเสี่ยงในการสูญเสียชีวิต และความปลอดภัยของกำลังพล เมื่อหน่วยมีรถพยาบาลที่ทันสมัย พร้อมใช้งานตลอด 24 ชั่วโมง ความเสี่ยงที่ผู้ได้รับบาดเจ็บจะไม่ได้รับการปฐมพยาบาล หรือส่งต่ออย่างทันท่วงทีนั้นจะลดลงอย่างมาก การลำเลียงผู้บาดเจ็บจากจุดเกิดเหตุ ไม่ว่าจะเป็นในสนามรบ สนามฝึกหรือเหตุการณ์ความไม่สงบต่างๆ สามารถกระทำได้อย่างรวดเร็ว และปลอดภัยกว่าเดิม ลดโอกาสการสูญเสียชีวิตหรือทุพพลภาพของกำลังพล ชีวิตของทหารทุกนาย มีค่า การมีเครื่องช่วยชีวิตที่เพียงพออย่างรถพยาบาลที่ทันสมัย คือการแสดงออกถึงการให้คุณค่าต่อชีวิต และสวัสดิภาพของกำลังพลโดยตรง ลดข่าวร้ายและผลกระทบทางขวัญกำลังใจ หรือภาพลักษณ์ เมื่อความเสี่ยงลดลง ย่อมส่งผลดีต่อขวัญกำลังใจของทั้งผู้ปฏิบัติหน้าที่ และครอบครัวของกำลังพล อีกทั้งยังช่วยลดข่าวเชิงลบที่อาจเผยแพร่สู่สาธารณะ เกี่ยวกับการขาดแคลนอุปกรณ์การช่วยชีวิตในกองทัพ ตัวอย่างเช่นในอดีต หากเกิดเหตุการณ์ทหารบาดเจ็บ แล้วหน่วยทหารไม่มีรถพยาบาล ต้องใช้เวลาในการส่งต่อโรงพยาบาล ข่าวดังกล่าวอาจสร้างความห่วงใยต่อสังคม และกระทบภาพลักษณ์องค์กร เพิ่มขีดความสามารถในการปฏิบัติการและช่วยเหลือประชาชน รถยนต์พยาบาลขับเคลื่อน4ล้อแบบใหม่นี้จะเพิ่มศักยภาพการลำเลียงผู้ป่วยเจ็บในทุกสภาพภูมิประเทศ เช่น เส้นทางภูเขา ป่า หรือพื้นที่น้ำท่วม ซึ่งในอดีตยานพาหนะทั่วไปอาจเข้าไม่ถึง การที่หน่วยมีรถชนิดนี้เท่ากับมีโรงพยาบาลเคลื่อนที่ติดตัวกับหน่วยไปทุกที่ ส่งผลให้หน่วยสามารถปฏิบัติการทางทหารได้อย่างมั่นใจยิ่งขึ้น นอกจากนี้ในยามที่เกิดภัยพิบัติหรือเหตุฉุกเฉินกับประชาชน หน่วยทหารยังสามารถนำรถพยาบาลของตนเข้าช่วยเหลือสนับสนุนหน่วยแพทย์พลเรือนได้ทันที เป็นการเสริมสร้างศักยภาพเชิงบวกและความไว้วางใจระหว่างกองทัพกับประชาชน นอกเหนือจากประโยชน์หลักทั้ง 3 ด้านข้างต้น ยังมีผลพลอยได้เชิงยุทธศาสตร์อื่น ๆ ที่ควรกล่าวถึง เช่น โครงการจัดหารถยนต์พยาบาลขับเคลื่อน 4 ล้อ ดำเนินการโดยความร่วมมือกับภาคอุตสาหกรรมภายในประเทศ ยานพาหนะรุ่นดังกล่าว ดัดแปลง และผลิตในประเทศไทย ส่งผลดีต่ออุตสาหกรรมป้องกันประเทศ และระบบส่งกำลังบำรุงในระยะยาว การจัดหารถประเภทนี้ ถือเป็นโครงการที่สนับสนุนอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของประเทศไทย ได้อย่างต่อเนื่องและเป็นรูปธรรม ทั้งอะไหล่และส่วนประกอบต่างๆ เป็นมาตรฐานเดียวกันกับรถพลเรือน จึงหาเปลี่ยนได้ง่าย และซ่อมบำรุงได้สะดวกไม่ซับซ้อน อีกทั้งขนาดของรถที่ไม่ใหญ่เทอะทะจนเกินไปทำให้เหมาะสมกับสภาพภูมิประเทศของประเทศไทย มีความคล่องตัวและประหยัดน้ำมัน ดังนั้นยุทโธปกรณ์รายการนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงการเพิ่มขีดความสามารถ แต่ยังเพิ่มความมั่นคงยั่งยืน ในการส่งกำลังบำรุง และพึ่งพาตนเองของกองทัพบกอีกด้วย ข้อเสนอแนะเพื่อการอนุมัติและแนวทางการดำเนินการต่อไป พิจารณาอนุมัติแผนการแจกจ่าย รถยนต์พยาบาลขับเคลื่อน4ล้อจำนวน 50 คันนี้ ตามรายละเอียดที่นำเสนอข้างต้น เพื่อให้สามารถดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปได้อย่างรวดเร็ว เมื่อได้รับอนุมัติแล้ว ทางหน่วยงานที่รับผิดชอบจะได้ดำเนินการตามแนวทางต่อไปนี้ ขออนุมัติใช้คุณลักษณะเฉพาะ รายการรถพยาบาลกู้ชีพฉุกเฉินขับเคลื่อน4ล้อ เพื่อใช้เป็นหลักในการจัดหาของกองทัพบกในปีงบประมาณ 2567 และ 2568 ผู้บัญชาการทหารบกอนุมัติ รถพยาบาลกู้ชีพฉุกเฉินขับเคลื่อน4ล้อ หมายเลข คุณลักษณะเฉพาะ 2320T 67T 0436 ขออนุมัติใช้คุณลักษณะเฉพาะสิ่งอุปกรณ์ชั่วคราวสายขนส่ง คุณลักษณะเฉพาะสิ่งอุปกรณ์สายต่างๆ ในรถยนต์พยาบาลขับเคลื่อน4ล้อ ประชุมคณะกรรมการตรวจสอบคุณลักษณะเฉพาะสายขนส่ง รายงานการประชุมคุณลักษณะเฉพาะสายขนส่ง พิจารณาคุณลักษณะเฉพาะสิ่งอุปกรณ์ชั่วคราวสายขนส่งจำนวน1รายการ ขออนุมัติแผนการจัดหา บัญชีรายละเอียดแผนการจัดหา เมื่อผู้บัญชาการทหารบกได้อนุมัติแผนการจัดหาแล้ว กรมการขนส่งทหารบกดำเนินกรรมวิธีจัดซื้อจัดจ้าง จนได้ข้อยุติ ได้ผู้ประกอบการบริษัทเชอรี่จำกัด บริษัทเชอรี่จำกัดแจ้งส่งมอบ คณะกรรมการตรวจรับข้างต้น ตรวจรับพัสดุ ตามสัญญา ตามจำนวน และตามคุณลักษณะเฉพาะของสิ่งอุปกรณ์จนครบถ้วน นำฝากคลัง ใบย26และขึ้นบัญชีคุม ทบ 400-003 การแจกจ่ายรถยนต์พยาบาลขับเคลื่อน4ล้อ พร้อมทั้งอุปกรณ์ทางการแพทย์ภายในห้องพยาบาล จำนวน 21 รายการ พิจารณาแจกจ่ายทั้งสิ้น 41 หน่วย จำนวน 50 คัน ทัพภาค 1 จำนวน 23 คัน ทัพภาค 2 จำนวน 11 คัน ทัพภาค 3 จำนวน 6 คัน ทัพภาค 4 จำนวน 10 คัน โดยมีหลักเกณฑ์การพิจารณาตามระเบียบกองทัพบกว่าด้วยการส่งกำลังสิ่งอุปกรณ์ประเภท 2 และ 4 พุทธศักราช 2534 ข้อ 1.1 ความต้องการของหน่วยรับการสนับสนุน 1.2 สถานการณ์ทางยุทธวิธี 1.3 ระดับส่งกำลังหรืออัตราของหน่วยรับการสนับสนุน 1.4 สิ่งอำนวยความสะดวกในการขนส่ง 1.5 สถานที่เก็บรักษาของหน่วยรับการสนับสนุน 1.6 ปริมาณสิ่งอุปกรณ์คงคลังของหน่วย 1.7 ขีดความสามารถในการซ่อมบำรุงของหน่วยรับการสนับสนุน 1.8 เหตุผลที่สอดคล้องกับนโยบายสำคัญ 5 ประการของกองทัพบก 1.9 เหตุผลอื่นๆ ตามที่นายทหารนักเรียนเห็นว่าเหมาะสม พิจารณาแจกจ่าย เหตุผลประกอบ ขัดอัตรา หน่วยที่มีหน้าที่ในการให้บริการทางการแพทย์ สามารถใช้สนับสนุนงานธุรการของหน่วยได้ และสนับสนุนภารกิจป้องกันภัยพิบัติ หน่วยที่ได้รับการสนับสนุน กองพลพัฒนาที่ 1-4 เหตุผลประกอบ ขาดอัตรา หน่วยที่มีหน้าที่ในการให้บริการทางการแพทย์ สามารถใช้สนับสนุนงานธุรการของหน่วยได้ หน่วยตรวจโรคที่ 1 หน่วยที่มีหน้าที่ให้บริการทางการแพทย์ สามารถใช้สนับสนุนงานทางธุรการของหน่วยได้ สนับสนุนภารกิจป้องกันชายแดน หน่วยที่ได้รับการสนับสนุนตามภาพฉาย หน่วยที่มีหน้าที่ในการให้บริการทางการแพทย์ สามารถใช้สนับสนุนงานธุรการของหน่วยได้ สนับสนุนภารกิจป้องกันชายแดน และความต้องการทางยุทธการ ตามภาพฉาย สนับสนุนการส่งกลับผู้ป่วยเจ็บจากเหตุการณ์ปะทะไทยกัมพูชา สนับสนุนกองกำลังป้องกันชายแดน หน่วยที่มีหน้าที่ให้บริการทางการแพทย์ สามารถใช้สนับสนุนงานธุรการของหน่วยได้ โรงพยาบาลค่ายสุรสิงหนาถ โรงพยาบาลค่ายวีรวัฒน์โยธิน โรงพยาบาลค่ายสัมพสิทธิประสงค์ หน่วยที่มีหน้าที่ให้บริการทางการแพทย์ สามารถใช้สนับสนุนงานธุรการของหน่วยได้ สนับสนุนภารกิจถวายความปลอดภัย โรงพยาบาลค่ายกวิละ หน่วยที่มีหน้าที่ให้บริการทางการแพทย์ สามารถใช้สนับสนุนธุรการของหน่วยได้ สนับสนุนภารกิจป้องกันภัยพิบัติ โรงพยาบาลค่ายเสนานรงค์ หน่วยที่มีหน้าที่ให้บริการทางการแพทย์ สามารถใช้สนับสนุนงานธุรการของหน่วยได้ และทดแทนรถเก่า โรงพยาบาลค่ายจิรประวัติ โรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคม โรงพยาบาลค่ายพานุรังสี และโรงพยาบาลค่ายวชิระปราการ หน่วยที่มีหน้าที่ให้บริการทางการแพทย์ สามารถใช้สนับสนุนงานธุรการของหน่วยได้ สนับสนุนภารกิจฝึกนักเรียนนายร้อย นักเรียนนายสิบ ความต้องการด้านยุทธการ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า โรงเรียนนายสิบกองทัพบก หน่วยที่มีหน้าที่ให้บริการทางการแพทย์ สามารถใช้สนับสนุนงานธุรการของหน่วยได้ สนับสนุนการฝึกหลักสูตรกำลังพลสำรองอาสาสมัคร หน่วยบัญชาการรักษาดินแดน สนับสนุนการฝึกหลักสูตรกำลังพลทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ สนับสนุนการฝึกหลักสูตรข้าราชบริพาร 4 รุ่นต่อปี สนับสนุนการฝึกอบรมหลักสูตรตามแนวทางรับราชการ เหล่าลาภ หน่วยที่มีหน้าที่ในการบริการทางการแพทย์ สามารถใช้สนับสนุนงานธุรการของหน่วยได้ และความต้องการด้านยุทธการ โรงพยาบาลค่ายธนรัตน์ หน่วยที่มีหน้าที่ให้บริการทางการแพทย์ สามารถใช้สนับสนุนงานทางธุรการของหน่วยได้ ความต้องการด้านยุทธการ โรงพยาบาลค่ายจักรพงษ์ กองพันเสนารักษ์ที่ 1 กองพันเสนารักษ์ที่ 3 กองพันเสนารักษ์ที่ 6 และกองพันเสนารักษ์ที่ 13 เมื่อพิจารณาการแจกจ่ายตามเหตุผลดังกล่าวข้างต้นแล้ว ขออนุมัติแจกจ่ายรถยนต์พยาบาล ทะเบียนเอกสารการแจกจ่ายทบ 400-073 ระบุข้อเสนอ หมายเลขสิ่งอุปกรณ์ รายการสิ่งอุปกรณ์ และหน่วยที่ได้รับ ประชุมหารือ พิจารณาแจกจ่ายรถยนต์พยาบาลขับเคลื่อน4ล้อ 10 กุมภาพันธ์ 69 ดำเนินการอนุมัติ ผู้บัญชาการทหารบกพิจารณาดำเนินการต่อไป ขออนุมัติแจกจ่ายยานพาหนะสายขนส่งรายการรถยนต์พยาบาลขับเคลื่อน4ล้อจำนวน 50 คัน อนุมัติการแจกจ่ายรถยนต์พยาบาลขับเคลื่อน4ล้อจำนวน 50 คัน ลงนามโดย เจ้ากรมกรมการขนส่งทหารบก รถพยาบาลทั้ง 50 คันนี้เปรียบเสมือนกำลังเสริมที่เงียบงัน ซึ่งแม้จะไม่มีเสียงปืนหรืออาวุธยุทโธปกรณ์ที่น่าเกรงขาม หากแต่มีคุณค่าอย่างยิ่งในการปกป้องชีวิตของทหารและประชาชนยามยาก ทุกนาทีที่รถพยาบาลเหล่านี้สามารถรุดเข้าถึงผู้บาดเจ็บได้เร็วขึ้น คือทุกชีวิตที่มีโอกาสรอดมากขึ้น จบการนำเสนอขอบคุณค่ะ